มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับหมากเขียบครับนำเสนอครับ จะเข้าเดือนที่สามแล้วครับโอ้ยดกขนาดนี้ เดี๋ยวก็เก็บได้ครับเอาไปบ่มเนาะเอาไปบ่ม นี่เอาไปบ่ม ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ลูกใหญ่ นี่ ปลูกไว้ห้าต้นครับเขียบหนัง ดูอันนี้เป็นพวงเลยครับเนี่ยเนี่ยเป็นพวง นี่เป็นพวงเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยลูกใหญ่มาก ง่ายๆครับตัดยอดแค่นั้นเอง นะ ตัดยอด ก้านไหนที่มีผลก็ ตัดยอดครับ นี่นี่ลูกใหญ่มากครับ นะ เดี๋ยวก็ เก็บใส่โอ่งน้อยครับ หมักไว้มีอุณหภูมิ สามสิบกว่าองศาก็ได้กินแล้วครับ นะ หมักไว้สักสามสิบห้าองศาสามสิบเจ็ดองศาประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยให้มันอุ่นๆสักหน่อยนึง ก็สุกแล้วครับ อันนี้ตัดยอดมันโอ้ยหมากใหญ่ขนาดเลย สะอ่อน นี่นะ นี่ อีกอาทิตย์หน้าก็ได้เก็บแล้วครับอันนี้ต้นเตี้ยๆครับ ง่ายๆครับถ้าออกดอกแล้วติดผลแล้วก็ตัดยอดเลยครับเนี่ยตัดยอดเลย ให้มัน ไปหล่อเลี้ยง ลูกมันเองนะครับเนี่ย ปลูกห้าต้นเอง ก็ ประมาณสี่ปีแล้วครับต้นนี้ ปลูกมาสี่ปีแล้วครับ โอ้ยสะอ่อนดิ นี่นะ นี่ ใหญ่มาก ปลูกในสวนครับปลูกในสวนเลยเอง ครับเนี่ย เนี่ย โอ้ สะอ่อนครับสะอ่อนสะอ่อนพอนะ โอ้ย หลายเลยฝนตกลิ้นครับฝนตกลิ้น มาลอกมาแลกยมมัดมือมือนี่ โอ้ ต้นเตี้ยๆเอง ครับเดี๋ยวตัดถ้าได้ผลชุดนี้เสร็จก็จะตัดก้านลง นะครับตัดให้มันเป็นพุ่มเล็กๆเนี่ยครับ นะนะ อาทิตย์หน้าก็ได้เก็บ เอาไปบ่มแล้วครับ นะ